ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเป็นช่วง Tip and Trend นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ช่วง Tip and Trend โดยอาจารย์ Chusak Dechkriengkraikun กูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
สวัสดีครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของธุรกิจค้าส่งค้าปลีกแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งธุรกิจค้าส่งค้าปลีกดั้งเดิมเนี่ยจะเห็นว่าในยุคหลังๆเนี่ยหลังจากที่มีค้าปลีกทันสมัยเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นห้างจะเป็น modern trade เข้ามาก็ตามเนี่ยรู้สึกจะมีการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะธุรกิจที่ปรับตัวไม่ได้ก็จะล้มหายตายจากไปนะครับแต่มาดูตัวเลขแล้วน่าตกใจครับจากการที่ผมเคยเข้าไป เป็นทีมที่ปรึกษาเข้าไปส่งเสริมในธุรกิจค้าส่งค้าปลีกแบบดั้งเดิมที่เป็นของคนไทยนะครับแล้วก็ของคนไทยเนี่ยเราก็รู้ว่าอย่างบางรายที่เราเข้าไปเนี่ยพอ มีห้างหรือมีร้านค้าปลีกทันสมัยเนี่ยเข้ามาที่เป็นเชนนะฮะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะถอดใจและ เลิกขายและอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมีข้อดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจครับคุณยังมีข้อดีหลายๆข้อถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการให้เป็น โดยทั่วไปจังหวัดหนึ่งเนี่ยครับก็จะมี ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิมหรือเรียกว่าโชห่วยนะฮะ อยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 6,000 รายนะฮะตามตัวเลข ของที่เขาเคยสำรวจกันนะฮะโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับคราวนี้ใน 3,000 ถึง 6,000 รายถ้าเราลองคูณไปประมาณสัก70กว่าจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมีร้านโชห่วยเนี่ยนะครับที่ไม่ได้สังกัดเครือข่ายเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 400,000 รายนะครับ 400,000 ล้านค้าซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งธุรกิจพวกนี้แหละครับภาครัฐเองเนี่ยไม่อยากจะให้ล้มหายตายจากก็เลยมีกระบวนการที่เข้าไปส่งเสริมหรือพัฒนาเขาให้เป็นโชห่วยที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับคราวนี้ ถ้าท่านผู้ชมถามผมว่าเอ๊ะแล้วจะสู้กับเขายังไงครับว่าโชห่วยที่จะปรับตัวให้ทันสมัยมากขึ้นนะฮะมีอยู่4ประการครับประการแรกเราเรียกว่าหน้าร้านน่ามองครับ ทำยังไงให้หน้าร้านของเราน่ามองเดี๋ยวผมจะลงดีเทลทีหลังนะครับประการที่2นะครับเราเรียกว่าของไม่บานครับ ของขายดีเอามาไว้ขายของขายไม่ดีก็ ลดน้อยลงนะฮะลดพื้นที่การโชว์หรือลดพื้นที่การ จัดวางให้มันน้อยลงนะครับตัวที่3เราเรียกว่าบริการดุจญาติมิตรครับบริการกับลูกค้าที่เข้ามานะครับตัวที่4นะครับพิชิตใจลูกค้าครับเพราะฉะนั้นผมผูกเป็นกรง่ายๆนะครับก็คือ1หน้าร้านน่ามอง2ของไม่บาน3บริการดุจญาติมิตร4พิชิตใจลูกค้าหมายถึงว่าคุณจะต้องหาลูกค้าประจำให้ได้นะครับคราวนี้เราจะมาว่ากันทีละตัวนะครับประการแรกครับหน้าร้านน่ามองครับหน้าร้านน่ามองนี่หมายถึงว่าคุณจะทำไงให้หน้าร้านของเราเนี่ยดูแล้วมันสะอาด นะครับดูแล้วมันสว่างนะฮะไฟพวกนี้คุณใช้ไปเถอะครับใช้ค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่ตัวที่กินจริงๆคือตู้แช่เย็นนี่นะครับที่จะกินไฟมากๆนะฮะแต่ไฟคุณติดยิ่งสว่างนะฮะคุณจะยิ่งขายของได้มากอันนี้เราเคยมีงานวิจัยมาแล้วนะครับเพราะอย่าไปประหยัดไฟนะครับประการแรกเนี่ยก็คือหน้าร้านหน้ามองจะต้องสะอาด 2สว่าง 3สะดวกความหมายของการสะดวกก็คือคุณจะต้องจัดสินค้าเรียงให้สะดวกต่อการหยิบนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างสมมุติว่าของขบเคี้ยว ถ้าลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มเด็กนะฮะแล้วคุณมีเชลฟ์อยู่หลายชั้นนะฮะชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ถ้าของขบเคี้ยวที่เด็กซื้อสมมุติว่าเป็นถุงประมาณ5บาทนะครับแต่คุณดันไปไว้ชั้นบนสุดเด็กก็หยิบไม่ถึงถูกไหมฮะมันคุณก็จำเป็นจะต้องเอาตัวนั้นเนี่ยมาไว้ในชั้น1หรือชั้น2ที่เด็กสามารถเอื้อมถึงได้เช่นเดียวกับนมกล่องเล็กนะฮะนม UHT กล่องเล็กเนี่ยถ้าเด็กเป็นผู้ตัดสินใจหยิบนะครับไม่ใช่พ่อแม่เพราะชั้นที่คุณจะวางไว้เนี่ยก็ควรจะเป็นชั้น2หรือชั้น3นะที่เด็กสามารถเอื้อมถึงได้อันนี้เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อแล้วก็จะต้องจัดเรียงสินค้านะฮะให้ง่ายต่อการจัดซื้อนะครับเช่นโดยทั่วๆไปโดยมาตรฐานเนี่ยของชิ้นใหญ่เราจะวางไว้ชั้นล่างชิ้นกลางก็ถัดขึ้นมาชิ้นเล็กก็จะวางไว้ด้านบนนะฮะจะเป็นความสวยงามนะครับเพราะ การวางจัดเรียงสินค้าเนี่ยเราจะมีโมเดลมาตรฐานนะครับว่า50ตารางเมตรคุณจะจัดยังไง75ตารางเมตรจะจัดยังไง100ตารางเมตรคุณจะจัดยังไง150ตารางเมตรจะจัดยังไงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นการจัด เพื่ออำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็จุดที่สำคัญก็คือ1จุดคิดเงิน2ของแช่นะครับโชห่วยเองเนี่ยนะครับก็อย่าไปเลียนแบบ บางร้านมากเกินไปเอาของแช่ไปไว้ที่ไหนเราพบว่าโชห่วยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าให้หยิบให้ครับมันคุณก็จะต้องเดินจากหน้าบ้านเข้าไปในข้างในแล้วหยิบของมาให้ลูกค้าเดินไปเดินมาเนี่ยเมื่อยตายนะฮะเพราะการวางของให้สะดวกกับลูกค้าเนี่ยหรือว่าการจัดวางเพื่อให้คุณสามารถที่จะขายสินค้าได้ง่ายเป็นสิ่งสำคัญมากครั้งหน้าเราจะมาต่อเรื่องของไม่บานครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ Business Fighting สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ facebook.com นะครับ search หาคำว่าสังเวียนธุรกิจนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ